ضاقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
ใครคือคนไม่ดีในสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่ามกลางความมุ่งมั่นในการรักษาสุนนะห์ของนบีนั้น มุสลิมคนหนึ่งจะต้องระมัดระวังคำพูดและการกระทำของเขา เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเองคิดว่าดีหรือไม่ดี และสิ่งที่ต้องห่างไกลให้มากที่สุดก็คือการลอบกัดคนอื่น ก็คงจะหนีไม่พ้นการทำฟิตนะห์ พวกเขาเข้าใจว่าการลอบกัดเป็นเหมือนการรับประทานเนื้อสัตว์ของญาติพี่น้องที่ตายเน่าเปื่อยเป็นซาก การลอบกัดเป็นสิ่งที่ไม่ดียิ่งนัก ตามที่ตกลงกันโดยนักบรรดาวิชาการ และคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน และหะดีษที่ซอฮีฮ์ในเรื่องของการสั่งห้ามสำหรับคนกลุ่มน้อยของมุสลิม ยืนยันว่าการลอบกัดเป็นเหมือนอามัลันที่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาที่พวกเขาต้องการ จงวิบัติแก่เจ้า คำพูดของท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวต่อเพื่อนของท่าน นั่นก็คือมุอัซบินจับบัล อะไรคือสาเหตุที่ทำให้มนุษย์คนหนึ่งตกลงไปในนรก ถ้าไม่ใช่สิ่งที่มาจากลิ้นของเขา เพราะฉะนั้นการลอบกัดจึงเป็นสิ่งที่ต้องห่างไกลจากกลุ่มมุสลิมีนอย่างแท้จริง เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำโดยกลุ่มคนที่ต้องการรังควานคนมุสลิม ที่หัวใจของเขาเสียการเป็นมุสลิมไปแล้ว คนประเภทนี้สามารถพบได้ คนที่ชอบตีสองหน้ากลับกรอก ไม่แน่ไม่นอนต่อหน้าพี่น้องของเขา ก็จะพูดดี ยกยอปอปั้น มีคำชมต่างๆนานา แต่เมื่อไหร่ที่พี่น้องของเขาหันหลัง เขาก็พร้อมทุกเมื่อที่จะดูถูกและใส่ร้ายในสิ่งที่พี่น้องได้กระทำ ทั้งที่ความเป็นจริงตัวเขาเองอาจเป็นคนที่ถ่ายทอดสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้น โดยตรงเพื่อที่พี่น้องของเขาอาจจะปรับปรุงตัวเอง คนประเภทนี้จะถูกเรียกโดยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังที่มีในรายงานในหะดีษของอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมว่า เหมือนคนที่ชั่วร้ายที่สุดในสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนถึงวันพิพากษา คุณจะได้พบกับคนที่มีความชั่วร้ายที่สุดในสายตาของอัลลอฮ์ในวันฟื้นคืนชีพ นั่นคือกลุ่มคนที่ตีสองหน้า เมื่อจู่ๆกลุ่มคนที่เขาต้องเผชิญหน้าก็พูดอย่างหนึ่ง แต่เมื่อต้องเผชิญกับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะพูดอีกอย่างหนึ่ง เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างเราให้มาเป็นมุสลิมอย่างแท้จริง ซึ่งเราก็ต้องรักษาการพูดการจา และระวังการทำบาปและสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ หากพี่น้องชอบบทความนี้ให้พิมพ์คำว่าอามีนและส่งต่อความรู้ดีๆนี้ให้กับพี่น้องที่คุณรักด้วยนะครับ